สบายดีในยามเช้าๆเด้อ ลุกมาแล้วก็ยังบ่ทันมีอิสังเฮ็ดเทื่อทุกคน ตื่นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาดังไฟนึ่งข้าวไว้ก่อนเนาะ หาฟืนหาไฟมาสุมใส่กันเนาะทุกคน เพื่อสิเฮ็ดให้มันเกิดไฟนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เราดังไฟลุกแล้ว เราก็สิเอาหม้อนึ่งมาค้างไว้เลย แล้วเราก็สิไปหาเซอะข้าวนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เราเซอะแล้วแล้ว เราก็สิเอาลงมาค้างไว้ในหม้อนึ่งที่เราค้างไว้ก่อนหน้านี้เนาะ หลังจากนั้นทุกคนเราก็ขึ้นมาเบิ่งเทิงเรือน โอ้ บ่อยากสิพรรณนาเลยมันรกมากอีหลีเนาะ อ้าว เข้าไปทางในเรือนก็ไปเห็นหมากกล้วยสุก บัดนี้ก็บิกินคาวหนึ่ง แล้วก็ลงมาเบิ่งหวดข้าวอีก เจอหมาเราทุกคน บ่ได้เจอไผเนาะ เจอหมาเรานั่งเฝ้า เราก็เลยบอกหมาเราว่าเออเฝ้าหวดข้าวให้แหน่เด้อ ถ้าว่าไฟมอดก็จุไว้ให้แหน่ว่าซั้น เหลียวเบิ่งเทิงฟ้ายามนี้ก็ค่อนข้างสิแจ้งๆออกมาแล้วเนาะทุกคนเนาะ อ้าว หลังจากนั้นเราก็ฟ้าวมาเมี้ยนถ้วยเมี้ยนบ่วงเนาะทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างสิแจ้งแล้วเนาะทุกคน เออ ตอนนี้มันค่อนข้างสิสวยแล้วนั่นเอง ก็เลยแบบต้องฟ้าวๆเฮ็ดเวียกแหน่จักหน่อยหนึ่ง นี่บรรยากาศเรือนเราก็สิมีต้นไม้ใบหญ้าหลายพอสมควรเนาะทุกคนเนาะ สำหรับทางหลังเรือนเราก็สิมีต้นกล้วยต้นอ้อยที่แม่เราปลูกไว้นั่นเอง บอกเลยว่าอุดมสมบูรณ์แรงแรงเนาะสำหรับทางเรือนเรา อ่า ก็ได้เวลามาเมี้ยนเครื่องเมี้ยนของเนาะทุกคนเนาะ จับหั้นไปนี่จับนี่ไปหั้น บอกเลยว่าเครื่องสำมะโยสำมะยะหลายอันหลายแนวแรง หลังจากนั้นเราก็สิมาล้างถ้วยล้างบวงไว้ เอ้า ล้างแป๊บเดียวแจ้งแล้วทุกคน โคตรไวแรงอีหลีเนาะ นี่ทุกคนเราก็สิมาส่วยข้าวเลยขั้นตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าหวดข้าวเราค้างไว้แต่โดนแต่นานแล้วเกือบแม่นไฟไหม้หม้อว่ากี้นี้เนาะ ลืมเบิ่งลืมเบิ่ง ข้าวของเราก็สิเป็นข้าวเหนียวเนาะทุกคนเนาะ ที่เรานึ่งไว้ก็บอกเลยว่าแซ่บแซ่บเนาะ หลังจากนั้นทุกคนเอ้ย เราก็ได้รับภารกิจจากแม่เรามื้อนี้ก็ได้เนาะ ไปปล่อยงัวปล่อยควายอยู่นาเด้อลูกเพิ่นว่า โอ้ย สิได้ไปอีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ขับรถเจิดไปเลยเนาะทุกคนเนาะ อันนี้ก็คือทางไปนาของเราบอกเลยว่าตะกุกตะกักแล้วก็เป็นตาเสียวๆเนาะทุกคนเนาะ ในขณะที่แบบเราขับรถอยู่ก็เสียวไปนาเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าอ่าทางมันค่อนข้างสิแบบกะลุกกะลักแหน่เนาะทุกคน ทางบ่ค่อยแบบเที่ยงบ่ค่อยอันนั้นปานใดเนาะ นี่ขับไปขับไปเนาะทุกคน บอกเลยว่านาก็ไกลพอสมควรเพื่อสิไปฮอดมาฮอดนั่นแน่ทุกคน ใกล้แล้วใกล้แล้วเห็นแต่หลังคาเนาะ ใกล้สิฮอดแล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ที่สุดทุกคนในที่สุดก็มาฮอดเถียงนาของเรา เถียงนาของเราก็สิอุดมสมบูรณ์อีกแล้ว มีแต่กอหน่อไม้อ้อมรอบเถียงเนาะ นี่ก็คือกอหน่อไม้ที่พ่อเราปลูกไว้เนาะ อ้าว มาฮอดแล้วเราก็สิไปปล่อยงัวปล่อยควายเลย เพราะว่ามื้อนี้ได้รับภารกิจปล่อยงัวปล่อยควายจากแม่เรามาเนาะทุกคนเนาะ เพิ่นใช้มาก็เลยได้มาเนาะ ความจริงบ่ได้อยากมาจักดีเนาะ ขี้คร้าน นี่เนาะทุกคน เราก็สิมาแก้เชือกออกเลยเนาะ งัวควายก็เออก็บ่น้อยบ่หลายเนาะ ส่ำนี้แหละ หลังจากปล่อยงัวแล้วก็มาปล่อยควาย เออ ปล่อยควายแล้วก็ขึ้นไปทุกคน เพราะว่ามีเวียกอีกเวียกหนึ่งที่แม่เรามอบหมายให้ก็คือมาหดผักนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ เออ อันนี้ก็คือสวนของเรา ผักของเราก็สิบ่ได้หลายปานใดเนาะทุกคนเนาะ ก็มีอยู่สองสามอย่าง เพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลังสิรื้อหนานเนาะทุกคนเนาะ เอามาเจาะเบิ่งน้ำในโอ่งก็เบิดบาดนี้ ใส่น้องทุกคน มื้อนี้เราสิมาใช้เวียกน้องเราอย่างเต็มที่ ใช้เท้าไปตักน้ำอยู่ในหนองขึ้นมาไว้ให้เราทุกคน โอ้ยเตะอิหยังเนาะนะ ยุไผทุกคน เตะบ่ได้ก็ต้องยุเนาะ หิ้วเนาะทุกคน อันนี้คือแบบต้องหิ้ว เพราะว่าใจจ่อยแห้งๆก็ต้องหิ้วเนาะทุกคน เออ หลังจากที่น้องเราตักน้ำมาให้แล้วเนาะทุกคน เราก็สิมาทำการรดผักรดหญ้าของแม่เราไปเลย รดแบบฟ้าวๆเนาะ มื้อนี้ก็ได้ บ่ต้องแบบเอาหลายเนาะทุกคนเนาะ รดแบบน้อยๆก็พอ เฮ้อ ว่าซั้นเนาะ เดี๋ยวสิมารดผักบุ้งเนาะ นี่คือผักบุ้งที่แม่ของเราปลูกไว้นั่นเองเนาะทุกคน สิ่งที่เราปลูกนี่บ่มี มีแต่ของแม่เราทั้งนั้น เออ ก็สิใช้เวลาในการรดอยู่เหิงหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ถึงว่าสิเป็นสวนน้อยๆแต่ก็ต้องใช้เวลาในการรดจักหน่อยหนึ่ง เออ รดไปรดมาอยู่ในนี้แหละเนาะ บ่ต้องไปไสดอกมื้อนี้ ก็คือหน้าตาก็ยังแบบบ่ทันได้สวย ผมก็ยังบ่ทันได้หวี อิสังก็บ่ทันได้เฮ็ดทุกคน ตื่นมาแล้วก็
หลังจากแล้วเวียกแล้วเราก็พากันเมือเรือนบัดนี้
มานานเลยโอ้ยอันตรายแรงเนาะ นี่หลังจากนั้นเราก็สิมาเรือน เออ แล้วๆ